อะไรวิ่งอะไร วิ่งไวจัง ไปไหนมาไปไหนมาคุณมาไหนไปไหนออกไปไหนอีกแล้วครับ ทะลุเลยฮะอุ้ยแมงแมงเฮ้ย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  ไหนอะไหนอะ ไหนอะ ไปไหนไปไหน ไปไหนเล่นแล้วไปไหน เออเออได้ยินเสียงเพลงเต้นเออกลางแดดเลยเออ เออเออเออเก่ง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  เออวิ่ง กลางแดดเลยละได้ยินเสียงเพลงไม่ได้แล้ว เหรอ อบอุ่นแดดป่ะ อ้าวรถรถรถมารถมา อ่า รถมารถมารถมานี่รถมา มาหาตาเร็ว ไปไหน เนาะ เออแมวเด้อแมวเด้อแมวเอ้ยมามา มานี่ <laughs> แลบลิ้นหรอก เฮ้ยระวังนะ แววเฮ้ยนู่นตรงนู้นมา มาหาตามาตาเปิดการ์ตูนให้ดูเร็ว มา เออมาตาเปิดการ์ตูนให้ดูเร็ว มา เอออะไรอ่ะ ฮะ มาเร็ว เออเออเออ โอ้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 วิ่งไปไหนไปไหน ไปไหนครับ โอ้โหรถใครมาโน่นเนาะ รถใครมา อะไรอะไรอ้าวเออที่ตักอะไรครับ มาเข้ามานี่เหอะ มา เนาะ ผู้เล่ แมวเด้ออ้าวไม่มีทรายให้ตักเล่นแล้ว ไม่มีทรายให้ตักเล่นแล้ว อ่ะอ่ะเนี่ย อ๋ออ๋อใส่เสื้อกันหนาวอย่างสวยเลยเนาะ ฮะ ใส่เสื้อกันหนาวอย่างสวยฮะอะไรอะ อะไรกิ๊ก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  อย่าไปอย่าไปแมวแมวมานี่ เออคุยอะไรก็จะก็จะคุยอะไร คุยอะไร คุยอะไร ฮะ ไหน อะไรประตูอะไร อะไร อะไรเอออะไรโน่อะไรอ่ะ อย่าอย่าอย่า ฮะ อะไร ไหน ไหนขับรถเลยรถใคร เหลนเหลนอีกแล้วเหลนเหลนเก่งนะเนี่ยคนเนี้ยฮะ